ครับ
คำถามนี้คือ ซีนมันจะมีซีนหนึ่งอะที่ พี่วอ เห็นหยิ่นตอนถอดเสื้อ ตอนที่มานั่งตรงเตียงอะถามจริงอันนั้นเขินจริงไหมเพราะเพราะเวลาตอนเล่นอะมันมันเลียวไปอะมันดูแบบ เขินนะเขินแบบเห็นหุ่นพี่หยิ่นแล้วแบบขาวมากอะไรเงี้ย พูดถึงซีนนั้นหน่อยตอนที่นั่งบนเตียงแล้วแบบที่หยิ่นออกมาจากห้องน้ำ ถอดเสื้อ
งั้นงั้นน่ะ ไม่ใส่หรอก
<laughs>
ยังไงยังไงไหนลองเล่าสิ
งั้นงั้นเลย
เฮ้ย
คือประมาณยังไง
เฮ้ยสิบเคแล้ว
คือประมาณยังไง
สิบเคแล้วอ่ะ คือประมาณว่าก็
ดูหน้าด้วย เอาไหมเอาไหม
ยังไงยังไงไหนเล่าสิ
เก๊กขี้เก๊กหยิ่นมันขี้เก๊ก มันเก่งจะตายตอนนั้นน่ะตอนเดินออกมาโอ้โหเก่งเลือดแตก
ดูเส้นเลือดที่คอดีๆคือปูดเลย
หรอก็คือเขาเขาเก่งเก่งแบบเก่งหุ่นหนูใช่ไหม
เออใช่ ก่อน
หรออ่ะ
ก่อนเข้าอ่ะแบบโอ้ย
เฮ้ยแก อย่างนั้นเลยเหรอ
คือก่อนเข้าซีนผมซิทอัพประมาณห้าร้อยอ่ะ
จริง
อ่ะต่อไปเรื่องหุ่นยีนจบแล้วต่อไปเรื่องหุ่นพี่วอบ้าง
โอ้มึงเวอร์ไปแล้ว
ซีนตอนที่นอนกันอยู่บนเตียงแล้วเห็นหุ่นวอเป็นยังไงบ้างความรู้สึก เขินไหมตอนที่กอดคอเขา
เขินเลยแต่ไม่ได้เขินหุ่นเขานะเขินหุ่นตัวเองคือคือเอาภาพปิดของตัวเองเลยเดี๋ยวทุกคนเอาไปเปรียบเทียบ
เขินอะไร
แบบว่านายเอกหรืออะไรหรือเดอะฮักเขาเนี่ย
เหมือนเดอะฮักงงมากคุณหุ่นเขาคือแบบ เป็นลอนเลยนับได้
กล้ามก็ชัดเกินบางทีอ่ะก็เหลือความเป็นสาวไว้บ้างไม่ต้องอะไรขนาดนั้น
เดินล็อกวะ
เดอะร็อกไม่ตอนแรกเราแบบเอ๊ะ
ล็อก
Ten Fight Ten หรือเปล่า
ก็จับคู่แบบเสร็จไว้เทนกันนะ
จับคู่แล้วจับคู่แล้วนะ เดี๋ยวบีเดี๋ยวบี